สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม วันนี้ลุงโด้กับป้าเอ้มาน้ำคลองตี้เดิมนะเจ้า ตี้ลุงเอาป๋านิลหลุดเนาะ น้ำแห้งนะเจ้า แห้งลงไปเยอะเลย มาต๋อนค่ำแหมแล้วนะเจ้า ต๋อนนี้ทุ่มนึ่งแล้วเนาะลุงเนาะ ขอหื้อเฮาบ่โดนฝนวันนี้ ลุงสวัสดีคุณผู้ชมหรือยัง
ครับ
สวัสดีครับ มา วันนี้เฮามาลองกั๋นแหมกำนะเจ้า จะมีตั๋วก่อเนาะ น่าจะสัก 2 ชั่วโมงเนาะลุงเนาะ
ครับ
ถึงประมาณ 3 ทุ่มนะเจ้า เดี๋ยวมาลุ้นกั๋นเจ้า ลุงใส่ทุ่นไหมอะ
ไม่ใส่
ของลุงบ่มีทุ่นนะเจ้า อันนี้เอาดึงเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูกั๋นต่อเจ้า เอ้า เกิดอะไรขึ้น ทำไมเฟรมมันน้อยอะ ตัวใหญ่มาก เย้ ตัวแรกของเฮา โอเค เดี๋ยวหื้อลุงปลดป๋าเนาะ คุณผู้ชมเจ้า เฮาจะย้ายตี้นะเจ้า ตรงนี้คุณผู้ชมเห็นว่ามันสว่างอี้นะเจ้า มันมีไฟถนนฝั่งนู้นเนาะ ตรงเกาะก๋างตรงนู้น มันเป๋นไฟสีเหลือง แล้วตรงนี้มันมืดนะเจ้า เฮาบ่เห็นทุ่นเนาะ วันนั้นไฟตรงนี้เปิดแม่นก่อเจ้า แต่วันนี้บ่เปิดเจ้า นะเจ้า มืด เดี๋ยวเฮาจะย้ายเนาะ เดี๋ยวเฮาจะย้ายต๋ามน้ำขึ้นไปข้างบนนู้นนะเจ้า เฮาไปดูตังบนนู้นเนาะ ตรงไหนสว่างเฮาก็จะไปตรงนั้นนะเจ้า ย้ายมาตรงหน้าหมู่บ้านนี่นะเจ้า สวัสดิการกองทัพบกนี่นะเจ้า มีตั๋วนะเจ้า ตะกี้กระชากไปรอบนึ่งแล้วนะเจ้า วัดบ่ตันเนาะ เฮาเกยได้เนาะ ตี้เนี่ยเนาะลุงเนาะ ตี้นี่เฮาเกยได้ป๋ากระทิง ป๋าขาว คล้ายๆ ป๋าแป๊บๆ อะอย่างนั้นเนาะ โอเค เดี๋ยวมาลุ้นดูนะเจ้า เดี๋ยวตั้งกล้องคุณผู้ชมดูนะเจ้า คุณผู้ชมเจ้า ตรงนี้บ่มีป๋าเลย มันกระชากไปสองสามรอบแต่ก็บ่ติดนะเจ้า ย้ายแหมแล้วเจ้า นะลุงเนาะ
ครับผม
ย้าย ต๋อนนี้ 3 ทุ่มแล้วเจ้า เฮามานั่งนี่ตั้งแต่กี่โมงอะลุง 2 ทุ่ม
บ่ายแล้วครับ
2 ทุ่มไปหน่อยเนาะ
ครับ
บ่าเดี่ยวนี้ 3 ทุ่มแล้วเจ้า บ่สักตั๋วเลย ได้ปลาดุกตะกี้ตั๋วเดียวอยู่เนาะ เดี๋ยวเฮาจะย้ายขึ้นไปแหมนะเจ้า นี่เนาะ ตรงนี้บ่มีป๋าเลย ย้ายขึ้นไปข้างบนปู๊นแหมเจ้า เอามอเตอร์ไซค์มาแหมต่างหากวันนี้เนาะ ไปค่ะ ย้ายขึ้นมาข้างบนแหมนะเจ้า จ๋นมาสุดสถานที่นี้เลย หน้าลานเนินนุ่มเจ้า นี่เนาะ น้ำแห้งนะเจ้า บ่เหมือนวันนั้นตี้เฮาโดนฝนนะเนาะ นี่นะเจ้า ขึ้นไปข้างบนนู้นเนาะ ต๋อนนั้นเฮานั่งบนปู๊นนะเจ้า แต่ตรงนี้มันสว่างดีเนาะ ไฟ เป๊อะเหมือนเดิมนะเจ้า รอดูจะมีตั๋วก่อเนาะ น้ำมันแห้งเนาะลุงเนาะ น้ำแห้งลงเวย บ่ฮู้ป๋าลงไปตวยก่อเจ้า บ่ฮู้จะมีป๋าก่อเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกั๋นเจ้า มาแล้วเจ้าคุณผู้ชม อู้ อุ้ย ดีตี้เฮาย้ายเจ้า นี่ ป๋ากระทิงเจ้า
อันนี้ตั๋วน้อยนะครับ
อันนี้ตั๋วน้อย วันนั้นเฮาได้ตั๋วใหญ่เนาะคุณผู้ชมเนาะ เย้ กลืนก่อคะลุง
บ่กลืนครับ
เย้ โอเค เอาใส่ตวยกั๋นเลย เดี๋ยวหื้อลุงปลดนะเจ้า อุ้ย บ่ตันได้ตั้งกล้อง มันตั้งกล้องจะใดละลุง วางบนหั้นบ่
ได้จ้ะ วาง
เนาะ มันเป๋นตลิ่งเจ้า เดี๋ยวจะหาวิธีตั้งกล้องคุณผู้ชมก่อนนะ วันนี้ก็อันไปหั้นป๋าบ่กิ๋นเนาะ ฝนบ่ตก แต่ว่าอันนี้ป๋าดุกนะเจ้า ตี้เฮาได้ตะกี้เนาะในหั้น นี่ นี่ป๋าดุกตั๋วนี้ตั๋วเจ๊ดใหญ่นะเจ้า เอามัดเหล็กหั้นก็ได้หรอคะลุง ไหม
เดี๋ยวป๋านี่หลุด
อ๋อ ใช่ ใช่ อันลุงยังบ่ใส่นี่เลยอะคะ ใส่อั้นมันก็ตึงออกอยู่ดีน่ะ เอาใส่ลงไปลุ่มหั้นเลย หื้อมันมุดอยู่ลุ่มหั้นเลย แล้วเดี๋ยวก็เอาผ้าปกไว้ ระวังปุ้งออก <laughs> ปุ้งออกลงน้ำอย่างเก่าเด้อ เออ โอเค นี่แล้วก็เอาผ้านี่เช็ดมืออะ โอเคเจ้า เดี๋ยวหาวิธีตั้งกล้องให้คุณผู้ชมดูนะเจ้า
มาแล้วครับ โชว์หน้า โชว์หน้า บ่ต้อง บ่ต้องลงมา
มาแล้ว ป๋าเก็ดขี้หมู ป๋านี้เฮาบ่เอานะเจ้า เดี๋ยวจะป่อยเนาะ เอ็นดูมันตั๋วน้อย มันบ่อดต๋ายตวยเจ้า
ปล่อยเหรอ มันสู้ๆ ไปห้อง ตัวใหญ่ๆ มาเลยนี่นะ เออ แน่นอน โอ้ ได้แถมรอบนี้อย่าเอาเด้อ
มาแหมแล้วเจ้า ป๋าเก็ดขี้หมู ลุงบอกว่าถ้ามาแหมรอบจะเอาไปแล้วนะเจ้า ถ้าจะเยอะเจ้ารอบนี้
ตัวนี้ปล่อย ที่จริงเอาไปก็ได้นะ เอาก่อน
ต้มส้ม ต้มส้มกับ